ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับช่อง Krukook Artman นะครับ ต่อไปเป็นการเวียนรอบเมรุ 3 รอบ เจ้าขี้เกี้ยมจิ๋วนะครับ ณ ชัยภูมิ วันนี้เราก็ได้ทำการใช้ราชรถพญานาคนะครับ เพื่อทำการเวียนรอบเมรุ 3 รอบนะครับ อันนี้คือศพของขี้เกี้ยมจิ๋วนะครับ ณ ชัยภูมิ ขี้เกี้ยมก็คือจิ้งจกนั่นเองนะครับ อันนี้เรากำลังเวียนรอบเมรุให้ครบ 3 รอบนะครับทุกคน เป็นการลำดับแรกในการเริ่มพิธีการก่อนที่เราจะทำการประชุมเพลิงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเวียนรอบเมรุครบ 3 รอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำราชรถพญานาคนะครับ จอดไว้บริเวณหน้าเมรุนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำโลงศพนะครับ ขึ้นสู่ฐานนะครับ บริเวณด้านหน้าของเมรุหน้าจั่วทอง เมรุหลังคาทองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำโลงศพขึ้นตั้งบนฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเณรบวชหน้าไฟนะครับ ก็จะมี 2 รูปนะครับ คนที่ 1 เด็กชายสิริณัฐการ สามารถครับ คนที่ 2 น้องอิคคิวนะครับ ถ้าใครอยากมีส่วนร่วมนะครับ สนใจบวชหน้าไฟก็ส่งชื่อมาได้เลยนะครับ สำหรับประธานในการจุดเทียนธูปในวันนี้นะครับ ก็คือนายศุภโชค พรมแดง ผู้มอบศพขี้เกี้ยมจิ๋วนะครับ ณ ชัยภูมิ ขอเชิญจุดเทียนธูปได้เลยนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลของ FC ที่เสนอชื่อมาในคลิปที่แล้ว จะมีใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 ครับ คนที่ 1 น้องภู คนที่ 2 น้องมาร์ค คนที่ 3 เด็กชายธนปกรณ์ พลทองมาก คนที่ 4 เด็กชายสุรธี กล้าหาญ และคนที่ 5 นายยศพล ดาราจักร ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 2 ครับ คนที่ 1 เด็กชายณัฐสิทธิ์ ก่อสกุล คนที่ 2 เด็กชายวิชานันท์ ไกรพล คนที่ 3 เด็กชายทิวากร แก้วชู คนที่ 4 น้องหยก ดอนหวาย และคนที่ 5 น้องภูวดล ทินัน ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 ครับ คนที่ 1 เด็กชายธนวัฒน์ ชูชนะ คนที่ 2 เด็กชายพิษณุวัฒน์ กุมภาพันธ์ คนที่ 3 เด็กชายคทาเดช ทิพย์สิงห์ คนที่ 4 เด็กชายนนทการ ไตรสโมสร และคนที่ 5 น้องเศรษฐวุฒิ แสนใจวุฒิ ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ต่อไปเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ได้แก่ นายศุภโชค พรหมแดง ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. นะครับทุกคน ก็เสร็จสิ้นนะครับ พิธีการทอดผ้าบังสุกุลและผ้ามหาบังสุกุลนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะนำโลงศพนะครับ ไปตั้งบริเวณหน้าเมรุเพื่อทำการล้างน้ำมะพร้าวนะครับ วันนี้เราก็ได้เปิดฝาโลงเจ้าขี้เกียมจิ๋ว ณ ชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้สัปเหร่อนะครับ ล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ นี่สัปเหร่อของเรานะครับ ก็คือเด็กชายทิวากร แก้วชูครับ วันนี้สัปเหร่อก็ได้ทำการล้างน้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำโลงศพนะครับ เข้าสู่เมรุหน้าจั่วทอง เมรุหลังคาทอง เพื่อประกอบพิธีการประชุมเพลิงจริงนะครับ ตอนนี้สัปเหร่อก็นำโลงศพเข้าสู่เมรุนะครับ ก็ฝาโลงนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับจะเป็นการประชุมเพลิงจริงนะครับ ผู้ที่จะวางดอกไม้จันทน์ในวันนี้นะครับ ก็คือ น้องชนะพัฒน์ คุ้มสวนนะครับ ก็เป็นสัปเหร่อด้วยนะครับ แล้วก็วางดอกไม้จันทน์ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่จะประชุมเพลิงนะครับ ก็คือนายสุภโชค พรมแดงนะครับ จุติ จุตัง อรหัง จุติ ขอส่งดวงวิญญาณเจ้าขี้เกียมจิ๋วนะครับ หรือว่าเจ้าจิ้งจก ณ ชัยภูมิ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคติ ขอส่งดวงวิญญาณให้เจ้าขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า สำหรับในวันนี้นะครับ สำหรับการประชุมเพลิง เราก็ใช้เมรุหน้าจั่วทอง เมรุหลังคาทองนะครับ อันนี้ก็คือการประชุมเพลิงจริงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำให้กับเจ้าขี้เกียมจิ๋ว ณ ชัยภูมิของนายสุภโชค พรมแดง ซึ่งตอนนี้เขาก็เรียนอยู่ราชภัฏกาญนะครับ ซึ่งเป็น FC ที่เป็นผู้ชมที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ สำหรับในการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามช่อง Krukook Artman นะครับ จนถึงตอนนี้ 30,000 Subscribe นะครับ ก็จะเข้าสู่ 40,000 Subscribe นะครับทุกคน และกลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับการประชุมเพลิง จะเป็นสัตว์ตัวไหนก็ติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ยังมีวิดีโอใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ